สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องเป้ ซาวด์นะครับมื้อนี้สิมารีวิวเครื่องเสียงของระบบเอกซาวด์นะครับน้องๆผมเองนะครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ตัวเบสก็ใส่เป็นสูตรเก่านะครับ VV 15 นิ้วนะครับ ดอกนาโกย่านะครับโคกปั๊มนะครับ ส่วนตัวกลาง 8 นิ้วนะครับ อบอ้อมนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงแหลมนะครับ นี่ครับประมาณนี้แล้วนะครับ เอามาเบิ่งชุดเครื่องปรุงนะครับ นี่ครับ power เราก็ใส่อันเก่านะครับ เป็น 15D นะครับ 3,500 วัตต์นะครับ ส่วนเสียงกลางเราใส่เป็นตัวเก่าคือกันนะครับ ตัวนี้เป็น switching นะครับ ตัวเก่าคือกันครับ นี่ครับตัวใหม่ครับนี่ เป็น pre platinum นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ด้วยนะครับ PXT 789นะครับ เป็น pre 7 band นะครับปรับเบสแยกได้นะครับปรับ sub แยกได้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจากบาทครับนี่
300เป๊ะ
300 บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อใน TikTok Lazada ได้นะครับ Shopee ก็มีนะครับ ครับผมก็ลองมาฟังกันเบิ่งนะครับ เปิดเลย
นักดนตรีของเขาไปเลยครับผม อากาศมันเริ่มเขียวเริ่มหอนแล้วอากาศกระได ไป สุขเสมอมันเสมอมันเพียงไม่ครับพี่น้องความเจ็บแย่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อสุขเสมอมันเสมอมันเพียเก่าความสุขมีแก่เจ้าความเก่าอย่าโซมีเด้อ โอ้ยถือแบบถ่ายจะเข้า
แม่ยกแหลกถอดเสีย ยกสุดไทายสิบ่เหลือแต่กางเกงในบ่แม่ ว้าย ฝากฝากฝากก่อน ฝากก่อน
20เป็น20เอาใช้เอาที่กับมึงนอน ลืมข้าวแล้วหยาบจะนอนพอได้เนาะ ขึ้นไปโยกไก่มูแต่นอคุณพี่ เป็นมาเหลือตัวแต่ว่าพี่มูนะ ก็กันเอาเด้อมูขวางสองขวาง เอาแม่ท้องเด้อแม่ท้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับปลาแห่งปลาแดดเดียว เอามาใช้รถเดี๋ยวนี้ เอาไปได้รถเดี๋ยวนี้หอม ต้องบังขอหลามมันนั่นได้กินอยู่แม่บ่มีปัญญากินดอกบ่มีมีด เอาละไอ้สาเด้อพูดพอได้วันนี้ทำบุญหนุนส่งในวันนี้ก็ทำบุญหนุนส่งในมงส่งตาจะตะวันเขาทิ้งของพิษถูกต้องรักศาสนาพุทธได้สุดเด้อเราไม่เจ็บจะเราไม่เจ็บจะเพิ่งเราไม่พอคนนั้นเด้อมาหอมมาหอมมาหอมสุขเสียงเหลียนอังฟังเจ้าคุณหลับเพราะมันเรียนแล้วเรียนแล้วทำไมเขาน้ำพ่อจะบอกจากตาความไปเนี่ยเลยจากตาได้เราเป็นสามปีสามปีเราพันลงไปอันโมทนาให้ได้กับมีใจเพื่อแผ่กระแสทั้งสัตว์เสสะความโสคนผู้ตั้งต้นจะภาพใจใจดีโอ้ตั้งต้นจะภาพใจใจดีเรื่องบทสาระเรื่องบทตีแม่นบทตีก็ถึงมา
อย่าไปสายโยจ๋า เดี๋ยวเรามีพามาเล่นกันสักหน่อยอะ อีเมอีเม อะไรเอ๋ ผู้ชายคนนี้มันชื่ออีเมอหอยยาย น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไม่กี่เพียวเอาตามเราในมีอีกทางหมดที่คนเดียวเอาหลังคืนนี้มีเสียงทุ่มเล่นในเชียว สักเที่ยวไปแล้วมันก็เลยมันแหลกแต่มันบอกเมียไอ้แฟนแล้วที่ต้องเขายังไง กว่าซักก็มากว่าสีก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขาสิวะ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ อ๋อยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะเมาแล้วก็เรื่องเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีแม่ที่หยุดไม่ได้ไหมไม่งั้นกูรัดตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเกี่ยวราดหูสักกึบสองกึบเลยดีไหมก็ว่าถึงร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย คุณชอบหมาผมชอบหมาแล้วคุณชอบไหมอะไม่ได้เป็นหลักตัดสินใจเวลาแทงหนูกับผมก็ใส่อะเวลาเจอเมลอนนะผมอยากกดอะหมาชื่อกดไลอะเชิญจ้ากันผมไม่รู้จ้าที่จ้าสักทีได้ไหมอะอ๋อชื่อทางนายอะเสือทางนายผมนับเป็นแค่ไม่ได้นับไม่น้อยเล่นลอนเองมันก็ลิฟต์กับออยอยากชวนมันลั่นไปซอยซอยแล้วก็หันแล้วก็หันแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปตีนี้เน็ตเอาไปตีนี้ก่อนแล้วมีแล้วไงควรไปซอยง่ายเมลอนเมลอนเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้เนาะครับถ้าติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าสิมีหยังมาอัปเดตนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ